สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการรับประทานตัวนี้นะคะ Sharisma นะคะดิ้ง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 หนึ่งกล่องนะคะ จะมีทั้งหมด 12 12 นะคะ วิธีการนะคะง่ายมากเลยนะคะ เราก็แค่ผสมกับน้ำเปล่านะคะ คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นน้ำร้อนก็ได้นะคะ เป็นน้ำธรรมดาก็ได้ กลิ่นเขาจะแบบหอมๆเหมือนแบบ เหมือนผลไม้อะ เหมือนแบบทานน้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้แล้ว Cheers
I'm gonna cry, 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 don't know what to do. จะมีบ้างไหมสักคนมาให้ฉันลองดูแค่อยากจะรัก